ใหม่มาใหม่มาใหม่หิ้วกระเป๋ามาใหม่หิ้วกระเป๋ามาใหม่
คนไข้ของคนไข้ป้าจุ
คุณหมอคะ
ครับ
เจ็บตรงนี้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวคุณหมอรักษาให้
คุณหมอรักษาดีไหมคะ
เอาเจ้าดีนะ
รักษาหายหรือตายคะ
โอเคครับ
ไหนทำตรงไหน โอ้
นี่ไงไม่เป็นไรแล้วนะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บตรงนี้ค่ะ เจ็บตรงนี้ เจ็บตรงนี้
โอเค
เจ็บตรงนี้
โอเคครับ เป็นอะไรอ่ะ
เป็นอะไรอกหักค่ะอกหัก รักษาหน่อยค่ะอกหักตรงนี้ค่ะเจ็บตรงนี้ มาตรวจค่ะ มาตรวจ
มีที่ดามไหมลูกมีที่ดามไหมคุณ
โอเคครับ
อืม
โอเค
หมอ
มาเร็ว
คุณว่าแล้วไม่เป็นไร
มาตรวจหน่อยเออเออเออได้ยินเสียงอะไรไหม ต้องผ่าตัดด้วยต้องผ่าตัดด้วย หมอ
เป็นอะไรเหรอ
ผ่าตัดด้วย
ฉีดยาไหม
ผ่าตัด
น้ำมัน
เนี่ยนี่กันใจเนี่ยผ่าตัด
คือแบบเห็นไอ้ ที่แบบวางบูที่
ครับ
ผ่าตัด ผ่าตัด
เยอะ
ผ่าตัดอะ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 
อืม
แล้วก็เย็บแผลด้วย เย็บแผล เย็บแผล
นี่ครับ
อืมโอเค หมอนี่ต้องสอนทุกอย่าง โอเคครับ เร็วเร็วเร็ว
ไหนไหนไหน
คนไข้จะตายอยู่แล้ว
ล้างล้างก้อนล้างมือ
ล้างล้างอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวเย็บแผลก่อนนี่ผ่าแล้วไม่เย็บเหรอ
อะไรเหรอ
ผ่าตัดก่อน
เป็นอะไรเหรอมา
ผ่าตัดและเย็บแผลด้วย
เอาคุณหมาติดไป
เออเออเออ
เย็บเลย
ติดพลาสเตอร์
นี่ไง
ผ่าตัดเสร็จหยิบ
จบเลยแต่คุณหมอมีป้ายชื่อ
หมาตา
ตัวเองได้ข้างล่างหรือไม่ตัวเองได้ข้างใน
นี่ไงเอานี้
เอา มันหย่อนแซง
ตัวเองนี่ห้ามุมไม่เป็น
มันหย่อนแซง
อ้าว
มืดเข้าไปเยอะเลยข้างนี้
นี่ไง
เปล่าถ่ายกัน
นี่ไง